เจ้า ของกินวันนี้ แกงส้มยอดบักฟักแก้วใส่ปลาเจ้า เจ้า วันนี้เราใช้เนื้อปลาดอลลี่เจ้า แล้วก็ยอดบักฟักแก้วเจ้า เก็บสดๆเจ้า แล้วก็ยังมีห้าเจ้า แล้วก็มีหอมแดง หอมขาวเจ้า จักไคร้ บะขูด แล้วก็ก้อมก่อเจ้า เจ้า เรามาตำน้ำพริกเจ้า ใส่พริกเจ้า แล้วก็หอมแดงหอมขาวเจ้า แล้วก็จักไคร้เจ้า เจ้า แล้วเราก็ใส่ห้าลงไปเจ้า เจ้า วันนี้เราจะบ่คั่วพริกแล้วเจ้า เราจะตักพริกลงในน้ำเลยเจ้า เจ้า พอน้ำเดือดเราก็เอาผักใส่เจ้า เจ้า แล้วเราก็เอาปลาลงเจ้า อันนี้เป็นแกงส้มยอดบักฟักแก้วใส่ปลาเจ้า เราบ่ต้องกลนเตื้อเจ้า รอให้ปลาสุกแล้วเราค่อยกลนเจ้า ถ้าอั้นมันจะคาว เจ้า กะว่าปลาใกล้สุกแล้วเราก็ใส่บะขูดเจ้า เจ้า แล้วก็ก้อมก่อเจ้า นี่ปลาสุกแล้วเจ้า กลนได้เจ้า เจ้า แล้วเราก็เติมผงชูรสแล้วก็น้ำปลาตวยเจ้า ตะกี้ใส่ไปแล้วเจ้า เราถ่ายบ่ตันเจ้า เจ้า สุกแล้วเจ้า ปิดไฟเจ้า